ไม่ได้กินข้าวเก่งอย่างเดียวนะ กินขนมก็เก่ง ใช่ไหม สวัสดีครับ มีอะไรมั่งเนี่ย มีฮานามิ มีโปเต้ มีมันฝรั่งเล อีกอันนึงมามีจำชื่อไม่ได้แล้ว อร่อยไหมเนี่ย อร่อยไหม ถ้าคามิวกินขนมแบบนี้คามิวต้องกินน้ำเยอะๆนะลูก ไหนกินน้ำให้ดูหน่อย กินน้ำเยอะๆเลย เก่งจังเลย แบ่งมามีด้วยได้ไหมลูก ได้ไหมครับ ไหนให้มามีอันไหน อ๋อ ขอบคุณค่ะ แบ่งให้เพื่อนๆด้วยได้ไหมลูก ได้ไหม ให้ทั้งถ้วยเลยได้ไหม ไหนยกให้เพื่อนๆทั้งถ้วยเลยสิ อ่ะยกมาเลย อ๋อ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อร่อย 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 <laughs>
จะไป